สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอแหม่มค่ะ คลิปนี้แหม่มจะมาอ่านไพ่ให้กับเพื่อนๆนะ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลแห่งความสุขอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆเองก็อาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่หรือเปล่าคะอะไรเงี้ยอ่ะก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ขอให้มีพลังชีวิตที่ดีนะคะ มีความสุขนะ เดี๋ยววันนี้แหม่มก็เลยจะมาอ่านไพ่เกี่ยวกับเรื่องความสุขให้กับเพื่อนๆดีกว่า ว่าความสุขที่คู่ควรที่เพื่อนๆจะได้รับอ่ะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูตัวตนของเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้กันก่อนนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ7ถ้วยค่ะ พลังงานตัวตนของเพื่อนๆ7ถ้วยแล้วก็มาต่อด้วย7เหรียญนะคะ มาต่อด้วยคิงถือเหรียญค่ะ แล้วก็มี3ดาบติดมาเนาะ มี10ดาบมาด้วย นี่อย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ ตัวตนของเพื่อนๆนะตอนนี้มันมี ตัวเลือกทางเลือกอะไรเข้ามาไหมคะเพื่อนๆ เหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างหรือเปล่าเนาะตัดสินใจอะเป็นได้ทั้งเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจก็ได้ หรือตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ เหมือนกับว่ากำลังไตร่ตรองอยู่กำลังคิดอยู่นะคะกำลังแบบว่าเพ่งมองอยู่ว่าจะยังไงดี แต่ว่า ถามว่าเพื่อนๆมีความมั่นคงในชีวิตไหม เพื่อนๆมีความมั่นคงในชีวิต เพราะว่าเป็น คิงถือเหรียญนะคะ เพื่อนๆมีความมั่นคงในชีวิต หรือในขณะเดียวกันบางพลังงานต้องการความมั่นคงในชีวิต ถามว่าความมั่นคงนี้มีโอกาสจะได้ไหม เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ดูอีกทีว่าเป็นยังไง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมั่นคงอยู่แล้วคือมั่นคงในเรื่องของการเงินเนี่ย ดูการเงินนะคะ มีโอกาสมั่นคง แต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ติดอยู่ ความสัมพันธ์ที่ไม่งดงามมันเลยปิดกั้น เหมือนปิดกั้นขวาง ความเติบโตของเราไหมคะ มันเป็นเรื่องของจิตใจอะเพื่อนๆ ก็คือว่าเหมือนกับว่าบางพลังงานนะเพื่อนๆ บางพลังงานความสัมพันธ์น่ะที่ มันมีตัวเลือกทางเลือกหรืออะไรเข้ามา มันทำให้ชีวิตมันไม่ใช่เป็นเราสองอะ แต่มันมี บุคคลอื่นนะคะเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้เกิดความเจ็บปวด เพราะมันไพ่10ดาบเลยค่ะ3ดาบมาต่อด้วย10ดาบคือความเจ็บปวดนะคะความมั่นคงที่เคย รู้สึกว่ามันมีอยู่อ่ะมันเกิดการสั่นคลอนแล้วมันเกิดรอยร้าวมันเกิดความเจ็บปวดขึ้น มันก็เลยเหมือนกับว่าอยู่ในช่วงของการคิดและตัดสินใจอะค่ะเพื่อนๆว่า จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ก่อน นะคะเหมือนเป็นช่วงที่เพื่อนๆหาทางออก หาหนทางเพื่อจะ ก้าวต่อไปมองทางหนึ่งก็คือก้าวต่อไปในความสัมพันธ์กับ พอ หยุด เนาะก็เลยหาทางออกแต่ว่า ทางออกที่เพื่อนๆกำลังจะค้นพบอ่ะ มันจะเป็น การตัดสินใจที่มาจากการตัดสินใจแบบรอบคอบอะค่ะ กับการตัดสินใจแบบคิดทบทวนแล้วทบทวนอีกเนาะ ตอนนี้ถ้ามองว่าอ่ะมันเป็นเรื่อง เวลาที่เราเจ็บปวดในความสัมพันธ์อ่ะมันก็ดูเหมือนเป็นข่าวร้ายใช่ไหมเพื่อนๆแต่ ในดีมีเสียในเสียมีดีในร้ายก็มีดีค่ะ เพราะว่ามันมีแนวโน้มว่าการตัดสินใจของเพื่อนๆอย่างเด็ดขาดเนี่ยมันได้ผ่านช่วงเวลาของการตัดสินใจมาอย่าง เรียกว่าถ้าเกิดว่าจะต้องจบ ก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆก็มั่นอกมั่นใจแล้วว่าจบได้ ฮีลใจตัวเองได้ นะคะฮีลใจตัวเองได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีโอกาสว่าจะก้าวต่อก็เหมือนกับว่าก็มีโอกาสว่าจะสร้างความมั่นคงต่อกันเดี๋ยวเรามาดูนะว่า ความทุกข์ในเรื่องนี้ที่เป็น3ดาบ10ดาบเนี่ย มันคือเรื่องอะไรนะคะมันคือเรื่องอะไร ควีนถือเหรียญ มากับคิงถือเหรียญนะคะเป็นไพ่คู่กัน1ดาบขึ้น เด็กดาบด้วยนะคะ แล้วก็9ไม้เท้า มาต่อด้วย5ดาบเพื่อนๆคะ จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ดูเหมือนเพื่อนๆที่ผ่านมาคือเป็นคู่กันนะ เป็นคู่เป็นการ ใช้ชีวิตแบบว่า เรียกว่ามีความมั่นคงอยู่ในระดับหนึ่งนะคะความมั่นคงในความรักหรือในการเงินหรือในตำแหน่งหน้าที่การงานเนี้ยในความสัมพันธ์ ของครอบครัวเนี่ยคือมีความมั่นคงในระดับหนึ่งแล้วแต่มันมีเหตุเนี่ยที่มี3ดาบเนี่ย เข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวข้องจนทำให้ ปากเสียง มีปากเสียงรุนแรง นะคะมีปากเสียงรุนแรง จนต้องบอกอย่างนี้นะคะเพื่อนๆบางพลังงานเนี่ยก้าวออกจากความสัมพันธ์เลยนะ ไม่อยู่มีความเด็ดขาดชัดเจน ว่าไม่อยู่ละ ตัดสินใจแบบว่าแน่วแน่ นะคะยืนกรานว่าไม่อยู่จบเพราะว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความไม่ซื่อสัตย์อย่างนี้ดีกว่าดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเพื่อนๆรับไม่ได้นะคะรับไม่ได้เลยตัดขาดเลยโชะเลยอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถามว่าการก้าวออกมาเนี่ยยากอยู่ไหมก็ยากอยู่นะคะเพราะว่ามันก็ผ่านความเจ็บปวดเนาะแต่ในขณะที่ มันเหมือนกับว่ามัน ทางเลือกมันมีไหมล่ะมันมีแต่ว่าเพื่อนๆมั่นใจว่าเลือกทางนี้ถึงแม้ตัวเองจะเจ็บอ่ะก็ยอมออกมาแบบเจ็บๆดีกว่าที่จะอยู่แบบว่า ต้องทำร้ายจิตใจกัน ต้อง ทำร้ายความรู้สึกกันอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ ถ้ามองนะ ตัวเพื่อนๆเองหรือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดอะไรเงี้ยค่ะเป็นคนที่มีความชัดเจนเด็ดขาด มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ จะมี ความไม่ซื่อสัตย์เกิดขึ้นไม่ได้เพราะว่าความสัมพันธ์ที่เพื่อนๆมองต้องเป็น รักเดียวใจเดียวเท่านั้นต้องหนึ่งเดียวเท่านั้นและ ฉันต้องเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น คือจะมีใครเข้ามาแทรกแซงอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ยอมเด็ดขาดกับตรงนี้นะคะชัดเจน เนาะแต่ในขณะที่บางพลังงาน ก็มีปากเสียงมีการทะเลาะมีการวิวาทกันด้วยเรื่องที่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะ แข็งแข็งนะคะเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมาไหมตรงไปตรงมาเด็ดขาดชัดเจนอาจจะพูดจาแบบว่า ประมาณว่า ไม่หวานไม่โรแมนติกอะ เนาะก็ เลยอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจกันอย่างเงี้ยค่ะทำให้มีปัญหาเนาะคือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้ว่ามีบุคคลที่สามเข้ามาแต่เป็นเรื่องของคำพูดการใช้คำพูดหรือการกระทำที่มันแบบเหมือนเสียดแทงจิตใจอ่ะคือพูดแล้วก็เจ็บพูดแล้วก็เหมือนฆ่ากันอะไรเงี้ยพูดเหมือนทำลายกันอย่างเงี้ยนะคะก็เลยเพื่อนๆรู้สึกว่า มันไม่โอเคถ้าเป็นแบบนี้ก็ ตัดจบกันในความสัมพันธ์นะหรือเดินออกมาก่อนเพื่อทบทวน อะไรบางอย่างเนาะตอนนี้คำแนะนำจากไพ่จะบอกว่าอะไรเพราะว่าไพ่ก็ต้องการให้เพื่อนๆมีความสุขนะ มีความสุขในชีวิตนะคะ การเดินออกไปตั้งหลัก มีโอกาสไหมว่าถ้าเกิดว่าต่างฝ่ายต่างออกไป ตั้งหลัก ต่างออกไปค้นหาตัวเองไปดูจิตดูใจตัวเองนะคะก็เลยมีโอกาสว่า จะได้กลับมา ดีต่อกันเหมือนรู้จิตรู้ใจตัวเองอะรู้ความต้องการของตัวเองอะพอห่างแล้วมันคิดถึงอะค่ะพอห่างแล้วมันแบบ โอ้เจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย ก็ อยากกลับมาหรือในขณะเดียวกันบางทีเพื่อนๆไป อาจจะเขาเรียกว่า เล่าสู่ให้คนที่เราไว้วางใจฟังเนี้ยแล้ว เหมือนกับว่ามีคนที่เข้ามาประสานรอยร้าว ให้นะคะมีคนที่เข้ามาแบบว่าเป็น ตัวกลางอะค่ะเป็นคนกลางที่จะเข้ามาพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราอะกลับมาแบบว่างดงามต่อกันอีกครั้งนะคะ แล้วก็เกิดความมั่นคงขึ้นนะคะ The Emperor ขึ้นมีความมั่นคง เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั้นนะคะบางทีเพื่อนๆน่ะผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วนะคะเนี่ย คือทั้งทุกข์ด้วยกันมาสุขด้วยกันมาร่วมทุกข์ซะก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆก็เลยแบบว่า มันบางทีอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องนี้ไหมคะเพื่อนเรื่องที่ว่า เขาแบบว่าทุ่มเทกับการทำงานหรือเราอ่ะทุ่มเทกับการทำงานเยอะเยอะเยอะไปจนความสัมพันธ์ มันค่อยๆแบบว่า เหมือนมันไม่พัฒนาต่อเหมือนกับว่า มันก็นิ่งๆกันไปมันก็ ต่างคนต่างไปลุยงานถามว่าลุยงานเหนื่อยไหมเหนื่อยพอเหนื่อยกลับมาที่บ้านอันก็แบกความเหนื่อยความทุกข์กลับมาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าไม่มีพลังแบบว่าที่จะเยียวยาจิตใจกันนะคะมันเป็นพลังที่แข็งอะ แข็งกร้าวใส่กันนะคะมันก็เลยต้องหาแบบว่าน้ำเย็นเนาะเข้ารูปกันเนาะ อาจจะต้องมีคนกลางนะคะเข้ามาไกล่เกลี่ยถ้าจะไกล่เกลี่ยได้นะต้องมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยแต่สำหรับเพื่อนๆที่ บอกว่าไม่แล้วล่ะ มันผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วมันเจ็บปวดกันมาเยอะแล้วขอออกไปใช้ชีวิตอยู่แบบ ตัวคนเดียวดีกว่านะคะ ทีนี้ก็ต้องบอกว่า สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่งดงาม แล้วก็ เจ็บปวดต่อหัวใจมากๆมันถึงเวลาที่ว่าเพื่อนๆจะได้ออกจากความสัมพันธ์นั้นนะคะแล้วก็กลับมา อยู่กับตัวเองกลับมารักตัวเองนะคะกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองกลับมามีความสุขกับตัวเองหรือในบางพลังงานก็ต้องบอกว่าเรื่องราวเนี้ยที่แหม่มอ่านมาที่หน้าไพ่บอกเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วและสุดท้ายแล้วอ่ะเพื่อนๆน่ะมีความมั่นคงให้กับตัวเองกลับมารักตัวเองและกลับมาลุยงานหนัก นะคะเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่ในขั้นของการพัฒนาตัวเองนะคะถามว่าแล้ว ความสุขมันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆไหมข่าวดีมันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆไหมเรื่องดีๆค่ะเป็น The World เนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆเพื่อนๆจะมีพลังงานแห่งการรักตัวตน กลับมาอย่างงดงามมากๆนะคะกลับมาอย่างงดงาม มากๆเลยหรือว่าบางพลังงานเพื่อนๆอ่ะ ด้วยช่วงเนี้ยเดินทางออกไปพักกายพักใจออกไปอยู่กับครอบครัวที่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยนะคะ หรือไปอยู่ต่างจังหวัดอะไรก็แล้วแต่ค่ะหรือบางคนเดินทางไปต่างประเทศเลยตรงจุดนั้นน่ะเป็นการฮีลใจเพื่อนๆ เป็นการทำให้เพื่อนๆน่ะเห็นพลังงาน ที่ดีอยู่รอบตัวค่ะคือแบบว่าไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติที่จะช่วยบำบัดเยียวยาเพื่อนๆครอบครัวที่ช่วยบำบัดเยียวยาเพื่อนๆนะคะแล้วก็ตัวตนของเพื่อนๆเองด้วยที่เปิดใจ นะคะเปิดใจแล้วก็เลือกที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นพอยอมรับได้อะเพื่อนๆมีความสุขในชีวิตมากๆนะคะก็คือว่าเหมือนกับว่าโอ้โหที่ผ่านมานี่มันไม่ได้แบบว่า เรา เดินออกจากสิ่งที่เราไม่มีความสุขเพื่อที่จะได้รับพลังงานความสุข มันเหมือนกับว่ามันปรากฏเด่นชัดขึ้นมาค่ะทำให้เพื่อนๆเห็น ข้อดีของการก้าวเดินออกมานะ ข้อดีที่ได้กลับมารักตัวเองนะกลายเป็นว่า24 ชั่วโมงของเพื่อนๆเป็นของเพื่อนๆแล้วนะเพื่อนๆไม่ต้องแชร์กับใครเพื่อนๆใช้เวลาได้อย่างเต็มที่กับการ จะไปไหนจะ เดินทางไปยังไงจะทานข้าว ด้วยเมนูอะไรแบบอยากกินอะไรคือกินได้เลยอะค่ะทานได้เลยนะคะคือสามารถจะตัดสินใจอะไรเองได้มันเหมือนกับบางที เพื่อนๆไม่รู้เนาะ ว่า บางทีหลายพลังงานอะเพื่อนๆคือเราอะอยู่กับความเจ็บปวดเพราะเราอะไม่กล้าก้าวออกมา เนี่ยมันมีไพ่ของการไม่กล้าก้าวออกมานะคะลังเลเนี่ยนะคะลังเลไม่กล้าก้าวไปก้าวไม้เนี่ยค่ะ คือมันเหมือนกับว่า แล้วด้วยไพ่ของเพื่อนๆน่ะขึ้น7ถ้วยเป็นใบแรกเนาะก็คือว่ามันสับสนน่ะมันลังเลคือด้วยความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ใช้ระยะเวลา อยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ มันเลยไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์แบบ ชั่วครู่อ่ะ มันเกิดการ ผ่านทุกข์ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหาผ่านเรื่องราวอะไรต่างๆมาคือมันมากมายแล้ว มันผ่านมาเยอะมากนะคะจน มันไม่ใช่แค่ความรักแต่มันเป็นความผูกพัน เนาะมันเป็นความผูกพันและที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าบางพลังงานเพื่อนๆไม่ได้เตรียมจิตเตรียมใจกับเรื่องนี้ด้วยก็สร้างความมั่นคงกันมาด้วยดี แต่อยู่ๆอ่ะมันมีเรื่องที่ทำให้ รอยร้าวมันเกิดขึ้นความสัมพันธ์มันเลย เจ็บแบบลึกเข้าไปในจิตใจอ่ะทีนี้เพื่อนๆก็จะคิดหนักซึ่งมันไม่แปลกนะเพื่อนๆการที่เราจะ ก้าวออกมาจาก ใครสักคนหนึ่งอะค่ะ มัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ยิ่งเป็นคนที่เรารักอะ มันยิ่งยากมากนะคะยิ่งยากมากเป็นคนที่ผูกพันกันมาอะไรเงี้ย เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งมีจิตมีใจเนาะจะให้แบบว่าโอ้อยู่ๆตัดจบฉันออกมาเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนไม่ได้รักกันไหมอะที่ผ่านมาน่าจะไม่ได้รักกันแล้วนะคะ เพื่อนๆเลยต้องใช้ความคิดใช้ความพยายามพอสมควรในบางพลังงานมันเลยแบบว่าเหนื่อยมากเจ็บมากทุกข์มาก แต่ เมื่อเพื่อนๆตัดใจได้แล้ว คือเหมือนกับว่า เห็นตัวเองอะคือเข้าไปมองในจิตตัวในใจตัวเองแล้วเห็นตัวเองเจ็บเห็นตัวเองทุกข์มันเกิดความรู้สึกว่าอุ๊ยเราทำอะไรอยู่เราทำร้ายตัวเองอยู่หรอเราทำไมถึงทำให้ ตัวเราที่ เราควรจะรักที่สุดเพราะว่าเขาไม่เคยทิ้งเราไปไหนเลยอยู่กับเราแบบ24ชั่วโมงไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสุขร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเรามาตลอดนะแต่คนที่เข้ามาในชีวิตเราอะบางทีเขาเข้ามาแค่ช่วงเวลาหนึ่งเอง แต่ตัวเราอะอยู่กับตัวเรามาตลอด เนาะทำไมเราถึงทำให้เขาเป็นทุกข์ล่ะ ทำไมเราถึงทำร้ายตัวเราขนาดนี้ล่ะพอเพื่อนๆคิดได้อย่างเงี้ยเป็นหนึ่งดาบเลยเห็นไหมคะ พลังแห่งการรักตัวเองพลังแห่งความเด็ดขาดชัดเจนมันปรากฏเลยค่ะ ปรากฏตอนนี้เพื่อนๆก็บอกว่า ไม่ละ ถ้าเราจะ move on ก็ต้อง move on ด้วยการมีสติและปัญญานะคะ move on ด้วยการ ให้พลังกับตัวเอง ที่งดงามให้ตัวเองกลับมาเป็น the world ให้ได้นะคะมีพลังแห่งความงดงามเกิดขึ้นเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า ในอนาคตเขาจะ แบบว่าเหมือนมาสานสัมพันธ์มันก็มีอยู่นะคืออยากกลับมาคืนดีอะแบบว่าประมาณว่าขอคนมาเป็นกาวใจอะไรอย่างเงี้ยให้ค่ะมาสานสัมพันธ์มีนะคะมีแบบว่าอยากกลับมาเพื่อนๆก็ ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจ มองทั้ง คือพื้นฐานนะคะเพื่อนๆมันต้องมองก่อนว่า เราจะเจ็บ อีกไหมและถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นเป็นลักษณะอย่างเงี้ยอีกอ่ะ เรารับได้เปล่าเรายอมรับได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าการให้โอกาสนั้นอยู่บนพื้นฐานของการรักตัวเอง เพื่อนๆก็ให้โอกาสได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมันอยู่พื้นฐานว่า ถ้าเพื่อนๆให้โอกาสเขาเพื่อนๆก็มีความสุขด้วยเพื่อนๆก็ให้โอกาสได้นะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเพื่อนๆต้องรักตัวเองนะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองมาเป็นอันดับหนึ่งก่อนเนาะมีพลังแห่งการรัก ตัวตนของตัวเองเนี่ยเป็นพลังที่ จะขับเคลื่อนชีวิตตัวเองไปในทิศทางที่ตัวเอง ตัดสินใจเลือกให้กับตัวเองได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้เขามาบอกว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก ทุก หนทางที่เข้ามาในชีวิตของเราเราเลือกว่าจะไปต่อ หรือว่าจะอยู่แบบเติบโตแบบรักตัวเองอย่างเงี้ยคือมันได้หมดพื้นฐานแค่ว่าเราต้อง เลือกที่เรา อยู่แล้วเรามีความสุข เราไม่ได้ให้โอกาสแค่เขาถ้าจะให้โอกาสมันคือให้โอกาสตัวเราด้วยนะคะไม่ใช่ว่าแบบเขามาขอโอกาสเราก็ให้เพราะว่าเราแบบสงสารเขาเมตตาเขาหรืออะไรไม่ใช่แต่เราต้องเมตตาตัวเราก่อนนะคะเราต้องรักตัวเราเป็นพลังที่เข้มแข็งให้กับตัวเรานะคะในทุกเรื่องราวเพื่อนๆรู้ดีเนาะว่าชีวิตของเพื่อนๆเจออะไรมาบ้างแต่เท่าที่แหม่มมองตามหน้าไพ่นะคะไม่ว่าจะเพื่อนๆตัดสินใจแบบไหนดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วว่าเพื่อนๆคือมีความสุขในชีวิตเพื่อนๆสามารถที่จะดูแลและเติบโตไปกับชีวิตของตัวเองได้ค่ะมีพลังที่หนักแน่นและมั่นคงในตัวเองอยู่เนาะมีชีวิตที่ดีนะคะ ทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินก็ดูดีนะแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตก็ดูว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่ สุขสบายและมีความสุขนะคะก็ขอให้เพื่อนๆมีพลังชีวิตที่ดีนะคะมีความรักที่ดีถ้าจะเป็นความรักที่ดีก็เป็นความรักที่งดงามต่อกันนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามคลิปกันมาจนจบนะคะก็ขอให้มีเพื่อนๆมีความสุขในความรักนะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองกอดตัวเองมากๆนะคะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะขอบคุณค่ะวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ